ใครผมคิดแต่ว่าเออเคยแบบมีแต่หม้อบ้านหลังใหญ่ๆบ้านนะ ผมคิดว่าเออหม้อตอนนี้ก็ยังขนาดนี้นะ
มีหลายรูปแบบ
หลายรูปแบบนี้เลย
จริงเนาะ
มันคือกะต่อมันบ่ย้านมันช็อตมันบ่ฮะ
เนี่ยอยู่
หม้อใต้นี่บ่
หม้อตัวที่มันหายไป
โอ้ที่หายแล้วมัน
ถูกตัดไฟ
มันตัดแล้วมัน มันต่อตรงเลยไว้ง่ายเนาะนี่
ต่อตรง ต่อตรงไม่ผ่านมิเตอร์ ผมวัดกระแสไฟเนี่ยมันได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้าหก แอมป์ตัวที่เขาต่อเนี่ย เก็บมาเป็น พยานนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
มันต้องถอดออกนะครับ
ครับครับได้ได้ได้
แก้ไขเลย แม่นเจ้าของพื้นที่หรือเปล่า
พ่อแม่เอา ครับครับ
เป็นติดตามซอยนะ
เออติดตามนั่นเดี๋ยวมาบอกว่าเออเพิ่น ใส่ไฟแบบบ่ถูกต้องนะ
วันจันทร์ไม่นี่เจอกันไอ้นี่วันจันทร์
แม่นครับประมาณ
ครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
มือนี้นะ
แม่นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาเบิ่งเป็นพยานนำ
โอ้
มาที่นี่ก็คือถามว่า ดูไฟไฟบ่อยู่ก็
ครับ โมยู
มันก็สีนัดเขาไปการไฟฟ้าก่อนให้ให้ทางผู้ซอยเป็นธุระให้
ครับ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 
ภายในให้ตกลงกันเนาะ
ครับ
เก็บมือจังซี่นะครับแต่ว่าบ่เข้าไปก็ ทางไฟฟ้าก็สิแจ้งความดำเนินคดี
เออโอเค
เบื้องต้นก็ให้ไปพูดคุยกันก่อน
แมนแมน
ครับ
โอเคได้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 
เพราะว่าไอ้ มันมีใบงานมากคือเขา จดหน่วยไฟฟ้าเนาะ
เออ
แล้วเขามาพบเห็นเขาก็แจ้งเขาไป
ครับครับครับ
ครับทาง